สวัสดีครับ นี่ผมไปจอดก่อน จอดก่อน จอดก่อน สาหรี สาหรี
ระวัง เลื่อน เลื่อน เลื่อนมาที่ตรงนี้นะ อย่าลงมา
ไปไหนครับนี่
ไปตกเบ็ด
โอ้
ตกเบ็ดมั่งเลย มั่งเลย
โอ้ ตกที่ไหนครับ
นู่น เดี๋ยวข้างหลังนะ
อ๋อ นี่ไปกันสองคนนี่ <laughs> ได้ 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 ไปได้ปลาอะไรมั่งอะ
ปลาทีนมั่ง ดุกมั่ง
อ๋อ
ไม่แน่
อ๋อ เดี๋ยวกลับกี่โมงครับ กลับตอนไหนนี่
นี่กลับไปเดี๋ยวตี 2 ตี 3 ไม่เหรอ
โอ้ โอ้ นี่เรือ นี่เรือใช้ได้เรือนี้นะ คนเรียกเรืออะไรนี่ เรือหาปลา เรือตกหมึกอะ
นั่นแหละ เรือตกเบ็ดเนี่ย
เรือตกเบ็ด อ๋อ โอ้ สุดยอดมากเลยครับผมนี่ คุณอาสองท่านนี่เขากำลังจะเดินทางไปตกเบ็ดกันครับผมนะ นี่ มาเจอพอดี เจ๊ชื่ออะไรครับผม
ป้าสาวจ้า
อ๋อ
แล้วก็ลุงจัด
อ๋อ โอเคครับผม
สองคนจ้า
โอ้
พอได้กับข้าวกินจ้า
อ๋อ คู่นี้เห็นเก่งจัง ไปไง ไปไหนไปด้วยกันเลยนะเนี่ย อิจฉาจังเลย
คนไม่เอามามั่งเลย
รักกันกี่ปีแล้วครับ
รักมา 40 กว่าปีอะ
โอ้ 40 กว่าปี โอ้ ผ่านเลย <laughs> ลูกกี่คนแล้วครับ
ลูกหก
ลูกหกคน โอ้
ลูกโตหมดแล้ว
ลูกหกคน แล้วคุณอามีเมียกี่คนแล้วครับ
สอง
<laughs> เอา ขอบคุณนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ
ขอให้ได้ปลาเยอะๆ นะครับ
ครับ ขอให้คุณก็โชคดีกันนะ
ครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายสักคลิปนะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับ ขับดีๆ นะครับนะ
ครับ ครับ
ครับผม ครับผม โอ้ แล้วครับเนี่ย บรรยากาศในคลองนะครับ คลองลำเลียงนะครับผม คลองเล็กเรียกคลองลำเลียงใช่ไหม
มาคลองลำเลียง
อ๋อ น้ำเดี๋ยวไปไม่ไกลก็ถึงเลใช่ไหม
ใช่
โอเคครับผม ไปแล้ว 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 เดี๋ยววันหลังผมมาอยู่นี่ใหม่ เดี๋ยววันหลังผมจะสร้างสักลำนะครับผม นะ แต่ต้องหาเมียก่อน <laughs> โอ้ สวยงามมากเลย ไปแล้วครับผมนะ